ครับสวัสดีครับ ก็ยังอยู่ที่ Photoshop นะครับ ซี เอส หก นะ วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องราวของเคยไหมครับ ที่พิมพ์งานอยู่ดีๆ และบางครั้งสระมันหาย ไม่ได้หายไปไหนนะครับ คือเขาเรียกว่าสระมันจม หรือบางครั้งมันเหยินขึ้นข้างบนเลยมันลอยหายไปเลยอย่างเงี้ยมันไม่สมดุลนั่นแสดงว่าวันนี้เราจะมาทำการแก้สระลอย หรือสระจมใน Photoshop กันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่อง สาระแนสอนออนไลน์ by โค้ชบูชาติ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์และอย่าลืมกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องเปิด Photoshop ขึ้นมาก่อนเลยครับ เมื่อเป็น Photoshop อย่างนี้อ่ะลองมาดูกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมก็เปิดแผ่นงานใหม่ขึ้นมาหนึ่งแผ่นงานนะครับ ประมาณนี้อ่ะลองดูนะครับ และลองพิมพ์ตัวอักษรลงไปดูนะครับ สมมุตินะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสีดำดีกว่านะครับ จะได้ดูได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ คนสมมุติคนญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ ชอบทานก๋วยเตี๋ยว ประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่าหายไปหมดแล้วนะครับ คนญี่ปุ่นชอบทานก๋วยเตี๋ยว โอเค เอาแค่นี้ก่อนนะครับนะครับ จะเห็นว่าสระอะไรสระอิ ไม่ใช่สระอิสิ ไม้เอกเห็นไหมครับไม้เอกญี่ปุ่นปุ่นก็หายนะครับ ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวก็หาย แสดงว่าไม้เอกสามตัวหายไปหมดเลยนะครับอ่ะต่ออีกนิดนึงครับอ่าและนั่งและชอบนั่งเห็นไหมฮะแท็กซี่อ่ะสมมติอ่าหายหมดเลยนะครับไม้โทหายสระอิหายเห็นไหมครับ อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้เวลาเราจะแก้มันมีด้วยกันสองวิธีนะครับ ผมจะให้ดูวิธีแรกก่อนนะครับ วิธีแรกทำยังไง สมมตินะครับ เราจะแก้ตัวสระอิ เออไม่ใช่สระอิสิครับขอโทษเป็นเออเราจะแก้ไม้เอกตรงนี้นะครับ นี่ก็ไม้เอกด้วยนะครับสองไม้เอกนะ เราก็มาตั้ง cursor ที่ตัวหลังสุดตั้ง cursor ที่หลังตัวนี้นะครับ ผมจะแก้ญี่ปุ่นนะครับยอหญิงสระอีไม้เอกหายนะครับ ก็ประมาณนี้เราก็จะเริ่มนะครับ โดยการที่กดกดมาทางนี้ก่อน สมมติสระอีมันอยู่ตรงนี้ แต่เราจะต้องไปกดข้างหลังอีกตัวหนึ่งเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดข้ามใช้ศรนะครับ มาทางซ้ายมาทางซ้ายนะครับ ข้ามปอปลามาแบบนี้ และกด shift นะครับ และกดศรอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็กด alternate ร่วมด้วยนะครับ shift ยังอยู่นะครับ แล้วก็กดลูกศรขึ้นข้างบนศรขึ้นข้างบนเห็นไหมครับ อ่าหนึ่งตัวแล้ว
Red ค่ะ
อ่าแล้วแต่ประมาณนี้อ่าตัวที่สองตัวที่สองจะเป็นอ่าไม้เอกบนปอปลาอ่ะก็มาจับตรงนี้ข้ามมาก่อนหนึ่ง step นะครับใช้ศรมาทางซ้ายแล้วก็กด shift และก็กดศรทางซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กด alternate แล้วก็กดศรขึ้นข้างบน เห็นไหมครับ ค่อยๆโผล่ค่อยๆโผล่ประมาณนี้โอเคนะครับ ทีนี้ตรงไหนอีกตรงนี้เลยก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวนะครับต่อเต่าเราก็กดข้ามไปหนึ่ง step ก่อนนะครับ แล้วก็กด shift แล้วก็กดลูกศรมาทางซ้ายอีกหนึ่ง step อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กด alternate แล้วก็กดอ่าเหมือนกันประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับโอเค เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนี่คือตัวหนังสือไม่เยอะใช่ไหมครับ ถ้าเยอะทำยังไง หลังจากนั้นเราก็ตกลงตรงนี้เป็นอันใช้ได้ แต่ถ้าสมมุติสมมุตินะครับ แล้วตัวหนังสือมันเยอะล่ะ คุณมาทำแบบนี้มันก็ไม่ไหวนะครับ ก็มีวิธีแก้อีกวิธีหนึ่ง วิธีนี้ง่ายและก็ถาวรด้วยนะครับ แนะนำเป็นวิธี ที่สองได้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าตัวสองตัวคุณก็แก้แบบนี้ง่ายๆ ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเยอะแยะ แต่ผมแนะนำให้ปรับแบบถาวรเลยนะครับ ก็มาที่ edit นะครับ เห็นไหมครับ ด้านบน edit กด edit นะครับตึ้มก็จะขึ้นแบบนี้มา เลื่อนลงมาใต้ล่างนี้เลยอ่า preference หลังจากได้ก็มาด้านนี้เลยครับ เลื่อนมาทางด้านขวานิดนึง แล้วก็มาดูที่ type นะครับกดที่ type ได้เลยครับตึ้มอ่าก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ให้คุณไปกดที่ปุ่ม Middle Eastern นี่ครับ Middle Eastern กดติ๊กเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดโอเค
Okay.
นะครับ ทีนี้อ่ะลองมาดูกัน สมมุติผมจะพิมพ์คำว่าซี่ใหม่นะครับ ก็ยังจมอยู่นะครับทำยังไงถึงจะหายสมมุติญี่ปุ่นก็เหมือนกันก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ อ่าก็ยังจมเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ทำไงก็ให้คุณสรุปคุณจะต้องไปปิดโปรแกรมลงไปครั้งหนึ่งก่อนนะครับ ปิดไปได้เลย ปิดโปรแกรมเสร็จเปิดขึ้นมาใหม่ครับเครื่องผมจะช้านิดนึงนะรอสักครู่นะครับ เอาละพอเปิดขึ้นมาใหม่โอเค คุณก็เปิดแผ่นงานขึ้นมาใหม่นะครับนะครับสายเท่าเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง ทีนี้อ่ะมาพิมพ์ตัวหนังสือเหมือนเดิม เมื่อกี้พิมพ์ยังไงก็ไม่รู้แหละเอาคนคุณก็มาพิมพ์เอาตัวเล็กหน่อยแล้วกัน จะได้เห็นชัดๆ คนอะไรนะ คนญี่ปุ่นอ่าลองดูอ่าโอเคไหมครับ ลงตัวแล้วอ่าชอบทานนะครับก๋วยเตี๋ยวโอเคนะครับ และนั่งสมมตินะครับแท็กซี่โอเคไหมครับ และนั่งแท็กซี่ลงตัวนะครับ อันนี้คือแก้ถาวรเลยนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ คนที่รู้แล้วก็มาดูขำๆไปก็แล้วกันนะครับ สุดท้าย ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนได้ดูบ้างนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมสุดท้ายจริงๆ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
แต่ถ้าเราอยากสร้างธุรกิจของตัวเองล่ะ Digital Marketing ใช่ไหมที่เรากำลังมองหากันอยู่ บอกได้เลยว่าเรามีคอร์สสอนฟรี Digital Marketing Startup กับเราสิครับ